ให้มีการออกกำลังกายที่แข็ง
ได้ ได้เปรี้ยวขอบคุณค่ะ อำเภอบางระจันที่คนในชุมชนจะปลูกแล้วก็เอามาขายในตลาดนัด
และปลอดสารพิษยังไงอ่ะ
ก็คือจะไม่ใช้สารพิษนะคะจะไม่ใช้พวกสารเคมียาฆ่าแมลงอะค่ะ
แล้วน้ำพริกล่ะครับยังไง
พริกก็ ธรรมชาติค่ะ
ของกลุ่มแม่บ้านและกลุ่ม
ใช่ของกลุ่มหมู่บ้านจังหวัดค่ะ
ของกลุ่ม
ค่ะดิฉัน ดาราไทยมานินะคะจากโรงพยาบาลค่ายบางระจันอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการดูแลรักษาอารมณ์ของตัวเองนะคะเพราะว่าอารมณ์เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สุขภาพทั้งกายและจิตของเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ปกติเนี่ยก็จะทำให้เกิดผลเสียกับร่างกายได้ทุกระบบเลยนะคะอย่างเช่น อาการแรกที่จะเป็นก็คือนอนไม่หลับนะคะหงุดหงิดนะคะแล้วก็อาจจะมีอาการทางร่างกายร่วมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอารมณ์เราดีนะคะสุขภาพเราก็จะดีตามไปด้วยวิธีการในการดูแลรักษาอารมณ์ของเราอย่างง่ายๆนะคะก็คือการ กำหนดจิตนะคะหรือการใช้สมาธิบำบัดนะคะ หรือว่า มีดนตรีบำบัดนะคะหรือทำธรรมชาติบำบัดก็ได้นะคะในวิธีง่ายๆของเราก็คือ การทำสมาธิอย่างน้อยสักวันละ5 นาทีถึง10 นาทีนะคะโดยการนั่งสมาธิกำหนดจิตนะคะกำหนดอารมณ์ค่ะเราก็ สามารถดูแลตัวเองได้นะคะ แล้วก็ขอเชิญท่านไปรับบริการได้ที่โรงพยาบาลค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
วันนี้ที่ได้มีโอกาสมาร่วมในกิจกรรมของ วันอสมนี้ก็รู้สึกปลาบปลื้มใจที่ได้มีโอกาสได้มาทำประโยชน์ให้ประชาชน และประชาชนที่ได้มีโอกาส ได้รับความ
สำหรับงานวันนี้นะครับเป็นงานมหกรรม สิงห์บุรีสุขภาพดีด้วย ไทยนะครับ ก็เป็นในเรื่องของการสร้างกระแส ในการให้ประชา
นะคะตอนนี้เราป้องกันค่ะขอเรียนเชิญ
ดิฉันดำรงยตนะอัมพานะคะ เป็นอสมชุมชนวัดสังฆราชาวาสค่ะ ของโรงพยาบาลและเทศบาลเมืองสิงห์บุรีค่ะ ค่ะ
ภาคภูมิใจมากน้อยขนาดไหน
จ้ะมีความภาคภูมิใจนะคะที่เป็นอสมนี่ได้ดูแลสุขภาพ ช่วยเหลือ ภายในชุมชนเรานะคะ ที่ว่าเป็นป่วยเรื้อรังหรือว่าเบาหวานความดันพวกเรื้อรังทั้งหลายต่างๆนะคะ ข่าวสารต่างๆที่ในจังหวัดหรือว่า ของสสจนะคะ เราก็สามารถสื่อสารนะคะ ช่วยเหลือประชาชนของเราได้นะคะ เราได้คัดกรองความเสี่ยงนะคะ ออกกำลังกายนะคะ มีเป็นประจำของในชุมชนเรานะคะ คือเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งค่ะ ที่เราได้ช่วยตรงนี้สำหรับคนในชุมชนเรา
ฝากอะไรถึงกับพี่น้อง จังหวัดด้วยกันนะครับ
ภายในจังหวัดเราเนี่ยนะคะ เราคือทุกหมู่บ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีการออกกำลังกายกันอยู่แล้วนะคะ เราก็หวังว่านะคะ อยากให้ประชาชนทุกคนนะคะ มีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงนะคะ ไม่ป่วยเรื้อรังนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงกันทุกๆคนค่ะค่ะ
ป้องกันค่ะขอเรียนเชิญ